ซอยจุ๊คืออะไร อะไรคือซอยจุ๊ ต้นกำเนิดของซอยจุ๊มาจากไหน ทำไมถึงเรียกว่าซอยจุ๊ คลิปนี้มีคำตอบครับ เล่าเรื่องกับผม Chef Bug Ta ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ความหมายของซอยจุ๊ ซอยคือการหั่น จุคือการจิ้ม ถ้าแปลรวมกันจะหมายความว่าการเอาเนื้อมาเนื้อมาหั่นแล้วจิ้มกับน้ำจิ้มครับ เมนูซอยจุ๊ในอดีต นิยมทานในประเพณีงานต่างๆ เช่นงานแต่งงานบุญเป็นต้นครับ ปัจจุบันเมนูซอยจุ๊นิยมทานกันแพร่หลายทั่วไป ฟังบทนิยามคร่าวๆของซอยจุ๊แล้วเรามารู้จักกับต้นกำเนิดของซอยจุ๊กันเถอะครับ ซอยจุ๊มีต้นกำเนิดมาจากภาคเหนือและภาคอีสาน เป็นวัฒนธรรมการกินที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ตำนานได้กล่าวไว้ว่า ในสมัยก่อนถ้ามีการจัดงานประเพณีต่างๆ ต้องมีการฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าควายฆ่าควาย มาเลี้ยงผู้ที่มาร่วมงาน การฆ่าวัวฆ่าควายเป็นหน้าที่ของผู้ชาย ผู้ชาย ผู้ชาย ส่วนผู้หญิงจะรออยู่ที่บ้านเพื่อจัดเตรียมวัตถุดิบในการทำอาหาร ล้มวัวล้มควายนิยมทำกันในที่ห่างออกจากหมู่บ้าน เช่นทุ่งนาหรือป่าเขา ทำให้ผู้ชาย ผู้ชาย ผู้ชาย ที่ต้องการลิ้มรสเนื้อสดๆ คิดค้นน้ำจิ้มแจ่วที่ทำแบบเรียบง่าย โดยการทำหัวมาจากบ้าน ส่วนประกอบดังนี้ น้ำปลา น้ำมะนาว ชูรส พริกป่น ดีและเพี้ย เป็นต้น มาทานกับเนื้อ ตับสด ผ้าขี้ริ้ว ทานกับผักตามป่าตามเขานะครับ ต่อมามีวิวัฒนาการทำลาบทำก้อยเลียดแปลงในสถานที่ที่ล้มวัวล้มควาย โดยใช้ซี่โครงของวัวของควายเป็นภาชนะใส่ทำลาบทำก้อยหรือเลียดแปลงครับ สันนิษฐานว่าวัฒนธรรมการกินอาหารดิบหรือซอยจุ๊เริ่มมาตั้งแต่สมัยมีการเพาะปลูก มีการเลี้ยงสัตว์แล้วครับ คลิปนี้เป็นเพียงแค่ตำนานที่เล่าสืบต่อกันมา อาจมีความแตกต่างกันในแต่ละท้องที่ตามภูมิภาค สภาพอากาศและความเป็นอยู่ รับชมคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไร หรือข้อมูลของท่านตำนานกล่าวกันว่าอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผม Chef Bug Ta ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ